ชาวเน็ตแชร์เพียบคำพูดมดดำประกาศชัดรู้จักสันดานพระเอกด่านักข่าวดี กลายเป็นประเด็นร้อนๆที่ชาวเน็ตตามเผือกกันมาข้ามวันข้ามคืน กับกรณีนักข่าวสาวสำนักข่าวดังแห่งหนึ่ง ได้ออกมาไลฟ์สดเล่าถึงเรื่องที่ไปสัมภาษณ์พระเอกชื่อดังระดับบิ๊กในงานอีเวนต์ถึงความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีรูปหลุดที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ หลังจากการสัมภาษณ์เธอกำลังจะกลับและบังเอิญเจอพระเอกอีกครั้งที่ลานจอดรถจึงได้เข้าไปทักทายและขอถ่ายรูปด้วย เนื่องจากตนเองเป็นแฟนคลับของพระเอกดังมานาน แต่ทว่ากลับเจอพระเอกดังด่านักข่าวว่าถามเฮียนะ ซึ่งทำให้นักข่าวสาวปล่อยโฮกลางไลฟ์สด บอกว่ารู้สึกผิดหวัง เนื่องจากเคยปลื้มพระเอกดัง ล่าสุดพิธีกรมดดำคชาภาได้เชิญ2คนข่าวบันเทิงระดับตัวแม่อย่างแอนนาช่อง8และแจ็คเกอรินไทยรัฐ ซึ่งเคยเป็นรุ่นพี่สำนักข่าวเดียวกันกับนักข่าวสาวรายดังกล่าวมาสัมภาษณ์ในรายการแชร์โดยช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์มดดำได้หลุดปากพูดถึงพระเอกในข่าวออกมาว่า แต่เอาจริงๆนะ ถ้าจะพูดถึงพระเอกคนนั้น เขาก็คงไม่อยากจะพูดหรือเปล่าวะ อันนี้พูดจากใจเลยนะ และรู้จักกับมันดีด้วย มันเป็นคนที่พูดตรง และมันก็พูดชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วว่า มันไม่อยากจะพูดถึงแล้ว และมันก็บอกว่ามันมีแฟนใหม่แล้วด้วย แล้วไอ้คนคนนี้ เวลาที่เขาจบกับใครก็แล้วแต่ เขาจะไม่พูดถึงแฟนเก่าเขาเลย เขาเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงมากนะ อันนี้เท่าที่ฉันรู้จักกับมันมา รู้จักสันดานมันดี ซึ่งคำพูดนี้ของมดดำก็โดนใจชาวเน็ต โดยเฉพาะแฟนคลับของพระเอกรายนี้อย่างมาก จนแห่แชร์ต่อกันว่อน พร้อมออกปากชมว่าครั้งนี้แม่มดดำพูดได้ดีมาก ปรบมือให้รัวๆ เห็นด้วย 100% เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ